นิทานธรรมะเพื่อนใจ เรื่องดอกบัวในใจ ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมแม่น้ำ มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อชาลี ผู้มีใจรักต่อหญิงสาวงามชื่อมาลิสา แต่ความรักของเขากลับกลายเป็นความทุกข์ที่ทำให้เขาไม่อาจหลับไหล ความรักที่เป็นทุกข์ ชาลีใฝ่ฝันถึงมาลิสาทุกวัน เขาส่งดอกไม้ให้เธอทุกเช้า เขียนจดหมายรักให้เธออ่าน แต่มาลิสากลับไม่สนใจเขาเลย เธอมีใจให้กับชายหนุ่มคนอื่นแล้ว วันแล้ววันเล่า ชาลีเศร้าโศกมากขึ้น เขากินไม่ได้ นอนไม่หลับ และไม่อยากทำงาน ความรักของเขากลายเป็นความหลงไหลที่ทำร้ายตัวเขาเอง วันหนึ่ง ชาลีเดินทางไปวัดด้วยความหวังว่าจะหาคำตอบสำหรับความทุกข์ของตน เขาได้พบกับพระอาจารย์อีธาน ผู้มีปัญญาและเมตตา อาจารย์ครับ ผมรักมาลิสามาก แต่เธอไม่รักผมกลับ ทำไมความรักถึงทำให้ผมทุกข์ขนาดนี้ ชาลีถามด้วยใบหน้าเศร้า พระอาจารย์ยิ้มอย่างเมตตา แล้วชี้ไปที่บ่อบัวใกล้ๆ ลูก เธอเห็นดอกบัวดอกนั้นไหม สวยงามมากใช่ไหม ใช่ครับอาจารย์ ถ้าเธออยากได้ดอกบัวนั้น เธอจะทำอย่างไร ผมจะลงไปเด็ดมาครับ แล้วถ้าเธอเด็ดมาแล้ว เก็บไว้ในบ้าน ดอกบัวจะเป็นอย่างไร ชาลีคิดแล้วตอบ มันจะเหี่ยวแห้งและตายครับอาจารย์ พระอาจารย์พยักหน้า ถูกต้องแล้ว ดอกบัวที่สวยงามนั้น สวยเพราะมันอยู่ในที่ที่เหมาะสม มันมีรากในโคลน มีลำต้นในน้ำ และบานใต้แสงแดด เมื่อเราเด็ดมันมาครอบครอง มันก็จะสูญเสียความสวยงาม ความรักก็เช่นเดียวกัน หากเราขอแค่ชื่นชมความงามของคนที่เรารัก ส่งความปรารถนาดีให้เขา และยินดีในความสุขของเขา ความรักนั้นจะงดงามและบริสุทธิ์ แต่หากเราต้องการครอบครอง ต้องการให้เขาเป็นของเราเท่านั้น ควบคุมเขาหรือผูกมัดเขา ความรักนั้นจะกลายเป็นความทุกข์ทั้งของเราและของเขา ชาลีเริ่มเข้าใจ แล้วผมควรทำอย่างไรครับอาจารย์ ลูก ลองเปลี่ยนความรักที่เป็นตัณหาให้เป็นเมตตาดูสิ แทนที่จะรักเพื่อให้เธอเป็นของเรา ให้รักเพื่อความสุขของเธอ แทนที่จะต้องการครอบครอง ให้เรียนรู้ที่จะปล่อยวาง เมื่อเราปล่อยวางความต้องการครอบครอง เราจะพบว่าความรักที่แท้จริง ไม่ใช่การยึดมั่น แต่เป็นการให้อิสระ ไม่ใช่การเอาเพื่อตน แต่เป็นการให้เพื่อผู้อื่น ชาลีเริ่มฝึกปฏิบัติตามคำสอนของพระอาจารย์ เขาหยุดติดตามมาลิสา หยุดบังคับเธอให้รับดอกไม้และจดหมาย เขาเริ่มนั่งสมาธิและส่งความปรารถนาดีให้มาลิสา มีแต่ความสุข ปล่อยวาง และยอมรับว่าเธอมีสิทธิ์เลือกคนที่เธอรัก ใช้เวลากับการทำความดี ศึกษาธรรม และช่วยเหลือผู้อื่น เข้าใจอนิจจัง รู้ว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง ความรู้สึกก็เปลี่ยนแปลงได้ เวลาผ่านไปหลายเดือน ชาลีรู้สึกเบาใจขึ้น เขาไม่เศร้าโศกอีกต่อไป แม้จะยังคิดถึงมาลิสา แต่เป็นการคิดถึงด้วยความปรารถนาดี และความยินดีในความสุขของเธอ วันหนึ่ง เขาได้ยินข่าวว่ามาลิสาจะแต่งงานกับคนที่เธอรัก แทนที่จะเศร้า เขากลับรู้สึกยินดีให้เธออย่างแท้จริง และส่งของขวัญแต่งงานให้เธอด้วย หลังจากนั้นไม่นาน ชาลีได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งที่เข้าใจและมีจิตใจที่เหมาะสมกับเขา ครั้งนี้เขารักด้วยความเข้าใจ ไม่ยึดติด ไม่ต้องการครอบครอง แต่รักด้วยการให้เสรีภาพและความเคารพซึ่งกันและกัน เขากลับไปหาพระอาจารย์อีกครั้งเพื่อกราบขอบคุณ อาจารย์ครับ ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่า ความรักที่แท้จริง คือเมตตา คือการให้ คือการปล่อยวาง ไม่ใช่การครอบครอง พระอาจารย์ยิ้ม ดีแล้วลูก เธอได้เรียนรู้ธรรมะของความรักแล้ว ความรักที่มีปัญญาจะนำมาซึ่งความสุข แต่ความรักที่มีแต่ตัณหาจะนำมาซึ่งความทุกข์ เมื่อเรารักด้วยใจที่ปล่อยวาง เราจะพบสันติสุขที่แท้จริง ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้คือ ให้เราทุกคนได้เรียนรู้ที่จะรักด้วยปัญญา รักด้วยเมตตา และรักด้วยการปล่อยวาง เพื่อความสุขของตนเองและผู้ที่เรารัก